ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม identityv Oh my god วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ วันที่เราจะได้มารีวิว skin แอนนะคะ จากคลิปประมาณ 1 ปีที่แล้วที่เรารีวิวประดับชิ้นนี้ไปนี่เป็นประดับทองนะคะ ที่เราบอกว่าเฮ้ยมันจะมี skin ทอง skin หนึ่งที่เข้ากับประดับนี้มากๆ ก็คือ skin นี้เองนะคะทุกคนซึ่งมันขายอยู่ในร้านค้านะตอนนี้นะคะทุกคน เป็น skin แอนที่สวยมากนะคะ เป็นแบบสาวฟาโรห์ท่านหนึ่งใช่ไหม เขาเรียกว่าฟาโรห์ใช่ปะ ไม่รู้สิเขาเรียกว่าอะไรก็ช่างเถอะแต่มันเป็นแบบเนี้ย <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ประดับเอฟเฟกต์มันก็จะสวยๆ เดี๋ยวเรารีบไปดูในคลิปก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครอยากได้ skin นี้เดี๋ยวเราแนะนำร้านเติมเกมแล้วมาซื้อ skin นี้ไปเล่นถ้าถูกใจนะคะ ไปดูกันเลย conyz แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน Oh my gosh คลิกเลย cleverpaygame.com เติม identityv ใช้เพียงแค่ UID ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด conyz ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ประมาณคลิปที่แล้วคือประมาณ1ปีที่แล้ว ที่บอกว่า skin นี้เข้ากับประดับมากแต่ไม่มี skin เล่น เราไปดูกันในเกมดีกว่านะคะ ว่า skin มันจะเลิศขนาดไหนไปดูกันเลย มาแล้วนะคะกับน้องแอนอุ้ย skin สวยนะเนี่ยอยู่ใน map คือสวยมาก ก่อนอื่นปล่อยแมวไปก่อนนะคะอุ้ยได้ยินเสียงปอกแป๊ก ฉันได้ยินเสียงปอกแป๊กมาจาก สิ่งที่เรียกว่าสุสานฉันฟังถูกไหม โอ้โอ เดี๋ยวนะไปไหนแล้ว ใช้แมวสแกนนะคะเรามีพลังแห่งแมวแอนสแกนได้ ใช่ไหมวะหายไปไหนนะ หายไปไหนนะคะน้องปอกแป๊กน้องปอกแป๊กไปไหน เราหาปอกแป๊กไม่เจอทุกคน อันนี้คือใครเนี่ยอุ๊ยเดี๋ยวนะมันหลอกเราอีนี่มันหลอกเรามันยังไม่โดด เดี๋ยวปล่อยแมวใส่อีนี่ก่อน
You are my sunshine.
เอ๊ะเราเห็นอะไรนะ นี่ไง ว้ายอีปอกแป๊ก อีปอกแป๊ก ว้ายมันทำทรงจุก ว้ายมันพาไปใส่ฉันอีปอกแป๊ก ทำตัวมาแอบอยู่กับผู้ชายมานี่ มึงมานี่เลยทำตัวแอบอยู่กับผู้ชาย ว้าย แย่แล้วไปไหนคะอีนี่ทำตัวมันทำติดติดติด สวัสดีค่ะ แฮ่แฮ่ชิคกี้พายค่ะปึ้งไม่โดน ว้าย โดนแน่มึงโดนแน่แมวกระโดด กินสวยหรอ ทำทรงพระเครื่อง อุ้ยเครื่องเสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้วทุกคน ข้างบนบ้านน่าจะเป็น ใครไม่รู้แต่ที่รู้คือคาร์บอย อุ้ยข้างบนบ้านมันก็ปั่นช่ำเลยมันปั่นเสร็จแล้ว โอ้ my gosh อีคาร์บอยก็ปั่นช่ำเลยทุกคนว้าย ไปไหนดึงฟรีเหรอเกือบแล้ว เดี๋ยวเราปักไว้ก่อนนะคะทุกคน ไม่ต้องกลัวอีนี่ มันลูกอีมัน ว้ายมันยิงมันยิง อุ้ยทำไมอ้าวเมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมคะ อุ้ยอีพวกนี้มันลุมฉันอะ ตายค่ะอีนี่ตายค่ะปืนเธอไร้ประโยชน์แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เอาแมวไปกิน ระเบิดไปเลยค่ะ อุ้มมาค่ะอุ้มมาค่ะอีพวกนี้ อย่ามั่น อย่ามั่น อย่ามั่นพวกนี้มันมั่นมันเป็นโรคมั่นกำเริบ อุ้ยคือมันไม่เล่นกันเหรอมันมาอีโมดสิฉัน ตุยไป ไปไหนคะไปไหนไม่ให้ไปอีพระเครื่องคือมันไม่เล่นกันแล้วทุกคนคืออะไรอะ <laughs> ว้ายดึงอะไรอะไม่โดนค่ะ การที่เธอทำแบบนี้เพื่อนจะสาปส่งเธอว้ายมันหนีไปแล้ว เดี๋ยวนะอีนี่ยังมามั่น ยังมามั่นคูณสอง ยังมามั่นคูณสองมานี่เลย ว้าย อ้าวเก็บแมว ไม่เก็บแมวก็โดนตีฟรีๆไปเลย เหยียบก่อนอันนี้ก็ตีอะไรนักหนาเนี่ย อีนี่ก็ ซับอะไรนักหนา ชีวิตไม่มีความสุขหรือไง อ้ายช่วยด้วยฉันโดนรังแกฉันโดนรังแก ทุกคนฉันโดนรังแกค่ะ แม่อีนี่โชว์นาฬิกาเบนเทนใหญ่เลยนะ ปึ๊บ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  ว้ายอีนี่ว่าวหลายรอบแล้วนะ มานี่เลยจับฟาดขอเคียนหลังหน่อยขอเคียนหลังหน่อยขอเคียนหลังหน่อย อ้าวพวกมึงพวกคุณพี่จะ มาเต้น emote ใส่หนูอีกนานไหมคะ <laughs> ดึงอะไรอ่ะมึงคาวบอยตลกอ่ะ คาวบอยตลกอ่ะ คาวบอยตลกอ่ะ ว้ายคาวบอยมันจะทำแบบนี้เหรอดู TikTok เยอะเกินไปมันก็ตุยก่อนเพื่อนเลย อีนี่ไม่ไปไหนไม่ไปไหน โอ๊ยฉันโดนพับไม้ใส่คือมันไม่ปั่นกันหรอคืออุ้ยหนูโดนมูลี่ได้ อีพวกนี้ชอบมูลี่ใช่ไหม ว้ายตีไม่ตันละมึงอะตีไม่ตันละอีนี่ก็กด emote ทำโอ๊ยทุกคนเซอร์มันไม่เล่นแล้วมันมามูลี่ อีนี่เป็นอะไรนักหนา อีนี่ ง้าง ตุ๊บ จบค่ะชีวิตแค่นั้นแหละเดี๋ยวเราเปิดประตูมิตินาวไปหาอีนั้นก่อนประตูมิติ พิศวง จะไปไหนคะ มันจะไปไหน มันไปนู้นแล้วค่ะทุกคน เอามันเลยค่ะอีนี่ ทำตัวมั่นทำตัวมั่น ทำตัวมั่น นี่ โลกสติกเกอร์สิหมุนตริ้วตริ้วตริ้ว <laughs> ตริ้วทำไมอุ๊ยอีคริเกตมันลุกขึ้นมาแล้วทุกคน นั่งไปเลยค่ะ นั่งไปเลยค่ะ มันจะไปช่วยคาร์บอยแน่เลย ไม่นะ เราจะโดนมันลุมทำร้าย ว้ายยังไงมันช่วยแล้ว มันช่วยแล้ว มันไปทางไหน มันมาทางนี้แน่นอน อยู่ไหนยังไงอีคาร์บอย เตาอีว้ายมันตีลังกา ตีลังกา12อีก ได้โสเทพเกินและฉันเป็นแอนตัวจริง ชนะเลิศค่ะอุ๊ยอีนั่นไปช่วยเพื่อนไม่ทันเหรอมันช่วยเพื่อนไม่ทันทุกคน โอ้ยเรามัวแต่ไล่เราโดนมันบูลลี่อ่ะเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์แมวนะทุกคนคือสวยมากมันเข้าสุดๆ <laughs> คือ มันตีไม่โดน <laughs> ตายไปค่ะอีพวกนี้ มูรี่ชันนักหนาเหรออุ๊ยเอ้ย ตอนปล่อยแมวมันถอดหน้ากากด้วยทุกคน skin เนี้ย oh my god ฉันเพิ่งรู้ ดูนะตอนปล่อยแมวมันจะถอดหน้ากาก เฮ้ยแล้วก็จะปล่อยหน้าเป็นแมว แล้วพอแมวหายปุ๊บ มันก็จะกลับมาใส่หน้ากาก oh my god ทุกคนว้ายมันลุกขึ้นมาแล้ว <laughs> ตริวตริวนะคะ เอฟเฟกต์ฉ่ำเลยอ่ะเอฟเฟกต์ประดับก็คือเข้าสุดๆดูนะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบทองๆอ่ะทุกคน <laughs> อันนี้คืออะไรคะ คุยแล้วกับรากมะม่วงค่ะลูก ระเบิดอุ้ยสวยอ่ะเข้ากับ skin นี้จริงๆอ่ะฉันบอกแล้ว ลดเกินคุณนาบอกแล้ว ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ oh my god วันนี้ก็ได้มาทำตามความฝันแล้วนะคะก็คือเปิดช่องแรกๆเนาะทุกคนก็จะเห็นเรารีวิวประดับแอนประดับนี้ไปก็คือเรารีวิวพร้อมกับ skin แบบ skin เริ่มต้นเลยคือเราไม่มี skin <laughs> คือเราไม่มี skin นะคะทุกคนก็เลยแบบโอ๊ยรีวิวประดับไปก่อนแล้วซึ่งวันนี้มันก็เอากลับมาขายแล้วนะคะทุกคน skin นี้ก็เลยแบบมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วคือสวยมากเข้ากับประดับเอฟเฟกต์สุดๆฉันบอกแล้วมันต้องเข้ากันประดับแบบโบราณโบราณแบบอียิปต์อียิปต์อะไรแบบเนี้ยใช่ไหมฉันพูดถูกปะถ้า <laughs> ก็คลิปนี้คือตลกมากคือเซอร์แบบรุมทำร้ายรุมบูลลี่ฉันซึ่ง การรุมทำร้ายบูลลี่แอนมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะโดนเคี่ยนแบบนี้ไงคะ <laughs> ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะคะไปแล้วทุกคน bye bye